วัสดีพี่ๆน้องๆชาวนักสะสมเหรียญนะครับผม ผมก็มาอีกแล้วนะครับ เต็งหนึ่งนะครับ ก็เอาเหรียญนะครับ ห้าสตังค์ปีพศสองสี่เก้าสามนะครับ มาให้พี่ๆน้องๆบรรดานักสะสมเหรียญได้รับชมนะครับ จะเป็นเหรียญใหม่อยู่เลยนะครับ เพราะว่าแพ็คใส่ซีลไว้นะครับ จะไม่มีรอยขีดข่วนเท่าไหร่นะครับ ก็นี่ครับ ได้มายังไงก็จะแพ็คใส่อย่างนั้นเลยครับ เป็นเหรียญทองเหลืองนะครับ อลูมิเนียมบอนนะครับ นี่นะครับ เราจะนี่ครับ จะเป็นเหรียญที่สวยสวยมากเลยนะครับ เป็นสองสี่เก้าสามนะครับ อันนี้เราจะส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ ด้านซ้ายมือเรานะครับ จะเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นี่ครับ ด้านขวามือเรานะครับ จะเขียนรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ดูสภาพเหรียญนะครับ นี่ครับ คมชัดเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ยังใหม่อยู่นะครับ สองสี่เก้าสามนะครับ ห้าสตังค์นะครับผม นี่ครับ ให้ดูนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญใหม่นะครับ เพราะว่าได้มาผมก็เอาใส่ซีลเลยนะครับ แพ็คใส่ซีลไว้เลยนะครับ ก็เป็นเหรียญทองเหลืองนะครับ ที่ที่สวยงามนะครับ นี่ครับ ก็เอามาแบ่งปันกันให้บรรดานักสะสมเหรียญพี่ๆน้องๆนะครับ นี่ครับ เป็นสภาพที่สวยงามมากนะครับ นี่ครับผม ก็เลยเอามาให้รับชมนะครับ นี่ครับ สภาพยังเงาหนูวิ่งเลยครับ เห็นไหมครับ ก็นี่นะครับ เอามาให้รับชมนะครับ เราก็จะไปชมอีกหนึ่งด้านนะครับ ด้านหลังเลยนะครับผม นี่ครับ พลิกด้านหลังเลยนะครับ นี่ครับ ตาแผ่นดินนะครับ สองสี่เก้าสามนะครับ นี่ครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับผม ตาแผ่นดินยังครบหมดเลยนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับผม นี่ครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ นี่ครับ หรือว่าเพิ่มข้อมูลอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับ ตาแผ่นดินนะครับ เห็นไหมครับ ยังคมชัดเจนอยู่เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วอันนี้พศนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พศนะครับ สองสี่เก้าสามนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ นี่ครับ สองสี่เก้าสามนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ ตาแผ่นดินนะครับ ยังครบอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมนะครับ ตาแผ่นดินนะครับ ห้าสตังค์ครับ ข้างล่างก็เป็นพศนะครับ สองสี่เก้าสามนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เอามาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ นี่ครับ ด้านซ้ายมือเราก็จะเป็นห้าสตางค์นะครับ ส่วนด้านขวามือเราก็เป็นสอตอจุดนะครับ ข้างบนก็จะเป็นรัฐบาลไทยนะครับ ส่วนข้างล่างเป็นพศนะครับ สองสี่เก้าสามนะครับผม นี่ครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ตาแผ่นดินยังชัดเจนอยู่เลยนะครับ เพราะว่าเราแพ็คใส่ซีลไว้ครับผม นี่ครับ นี่ครับ เราก็ให้ชมมันชัดๆนะครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ เงาวิ่งเลยนะครับ สองสี่เก้าสามนะครับ ห้าสตังค์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญที่สวยมากเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ อันนี้ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ถ้าเราไม่ใช้กล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ นี่ครับผม คมชัดนะครับ เพราะอยู่ในซีลนะครับ นี่ครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ มีความคมชัดนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ เงาวิ้งเลยนะครับผม ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม ยังไงก็จะรออยู่นะครับ ยังไงก็กดติดตามกดแชร์ หรือว่าให้คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ ยังไงผมก็จะอัปเดตเหรียญให้ดูเรื่อยๆนะครับผม งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ